เวลาเติมฟิลเลอร์นะพวกเธออย่าเอาให้มันแบบเป๊ะมากเกินไปนะให้มันมีข้อบกพร่องบ้างก็ได้นะมันจะได้ดูธรรมชาตินะจ๊ะก็มีหลายคนนะก็มาเติมฟิลเลอร์กับหมอนะคะแรกๆอาจจะกลัวไม่กล้าฉีดฟิลเลอร์นะแต่พอแบบเธอฉีดไปแล้วเธอสวยไงพอพอเธอสวยขึ้นเธอก็หาหาที่อื่นนะหาจุดอื่นฉีดไปเรื่อยๆนะคะพอจุดอื่นมันเต็มหมดแล้วนะเธอก็ต้องการความเป๊ะนะคะเป๊ะเวอร์ๆนะประมาณว่าแบบไม่ให้มีจุดด่างพร้อยสักนิดเดียวเลยอะไรอย่างเงี้ยนะเออก็ไม่ควรจะเป็นอย่างนี้นะคะเพราะว่าหน้าเธอมันจะดูล้นเกินไปนะเธอเองอาจจะไม่รู้ตัวหรอกเพราะว่าเธออยากสวยขึ้นเรื่อยๆนะแต่หมอดูรู้แล้วก็คนอื่นเขาดูรู้นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเวลาที่หมอบอกอะไรเธอเนี่ยเธอต้องฟังหมอนะเออถ้าเธอเจอหมอที่เขาอยากได้เงินเยอะๆนะเขาก็จะเชียร์เธอไปเรื่อยๆไม่มีไม่แบบไม่จำกัดนะเออให้แบบเธอฉีดไปเรื่อยๆเขาได้เงินไงยิ่งตอนนี้เศรษฐกิจไม่ดีด้วยแต่ละที่ก็พยายามทำไงก็ได้ให้แบบตัวเองอยู่รอดนะครับฉะนั้นเนี่ยเธอต้องฟังหมอนะถ้าหมอบอกว่าพอก็คือพอพวกเธออย่าแบบอย่าแบบจะเอาเป๊ะเวอร์ขนาดนั้นนะอย่างเช่นร่องแก้มอ่ะเธอร่องแก้มนะแค่ร่องแก้มเธอมันตื้นขึ้นระดับหนึ่งเธอก็ควรจะพอใจแล้วเธออย่าอยากเติมจนมันไม่เห็นร่องแก้มเลยอย่างเงี้ยไม่ไม่ควรไม่งั้นมันจะล้นมากยิ่งเธอไปเจอยิ่งเธอไปเจอที่อื่นที่เขาแบบอยากได้เงินอย่างเดียวนะหน้าเธอจะล้นหน้าเธอจะดูไม่ธรรมชาติมากๆนะคะ มีตรงไหนอีกใต้ตาเธอนะถ้าเธอเป็นใต้ตาโบ๋ๆลงไปไม่มีถุงใต้ตาโอเคหมอทำให้เป๊ะได้นะคะให้เป๊ะแบบพอดีพอดีได้แต่ถ้าเธอมีถุงใต้ตานะซึ่งเติมเท่าไหร่มันก็ไม่เต็มนะอย่างน้อยมันก็ดีขึ้นอย่างมากดีขึ้นประมาณ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ เธอก็ควรจะพอใจแค่นั้นถ้าหมอบอกว่าพอก็คือพอนะอย่าแบบไม่ใช่ว่าหมอไม่ฉีดให้แล้วก็เดินไปที่อื่นไปคลินิกอื่นแล้วก็ไปเติมเพิ่มพอไปเติมเพิ่มเสร็จมันล้นมันพังเธอก็ต้องมาฉีดแก้มาฉีดสลายอีกนะคะเอาที่พอดีนะคะต่อมาอะไรอีกขมับเธอขมับน่ะนะเธอไม่ต้องเอาให้มันเต็มมากเอาแค่แบบพอเต็มนะแค่พอเต็มให้มันพร่องเล็กๆน้อยๆก็ได้นะเธอไม่ต้องโดยทั่วไปหมอจะฉีดแค่แค่ข้างละหนึ่งซีซีนะเอออย่างมากก็ข้างละสองอะประมาณนี้นะเกินสองเธอก็ต้องเริ่มรู้ตัวละข้างละสองอะเธอยังไม่พอใจอีกแสดงว่าเออมันเริ่มจะล้นละปรึกษาหมอก่อนนะว่ามันล้นหรือเปล่านะจ๊ะเออคางก็ ไม่ต้องเอาอยากไม่ต้องได้อยากยาวมากนะหนึ่งซีซีสองซีซีพอนะคะนะเกินสองซีซีเมื่อไหร่ต้องพิจารณาดีๆแล้วว่าหมอเห็นด้วยหรือเปล่านะคะว่าหมอเห็นด้วยหรือเปล่ากับการฉีดถ้าหมอบอกว่าพอแล้วก็คือพอนะจ๊ะพยายามอย่าให้มันเกินไปมากกว่านี้นะคะเนี่ยโดยทั่วไปก็ประมาณนี้แหละนะเนี่ยคางวิถีร่องแก้มใต้ตาขมับคางนะปากก็เหมือนกันนะ มัสด้าได้แต่อย่ามัสด้าให้มันเวอร์นักนะคะเอาแค่มันพอดีพอดีนะคะเคยเห็นแม่ค้าออนไลน์ใน TikTok ไหมคะที่ปากเขาเป็นตุ่มๆใหญ่ๆแล้วก็แบบแหลมๆเหมือนนกเหมือนปากเหมือนครุฑเหมือนมัสด้าเหรอเธอเธอต้องระวังนะเออหมอบอกแค่ไหนก็คือพอนะจ๊ะไม่ต้องกลัวหมอไม่มีตังค์ใช้ค่ะนะไม่ต้องกลัวว่าหมอจะไม่รวยค่ะ หมอบอกแค่ไหนคือแค่นั้นนะจ๊ะได้ไทยนะจ๊ะจุ๊บจุ๊บ